สวัสดีครับ อาจารย์ทุกท่านครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการ ลง ข้อสอบใน Question Bank ซึ่งจริงๆแล้วก็ใช้วิธีการเดิมครับ แต่ว่าเนื่องจากว่า ฟังก์ชันของ e-learning รอบนี้เนี่ยมันอาจจะมีสลับที่กันบ้างนะครับ หลังจากที่ทุกท่านได้ เข้าสู่ระบบ e-learning ของโรงเรียนเราแล้วนะครับ ลงทะเบียนตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับก็ มันจะโผล่มาที่หน้านี้เป็นหน้าแรกของเว็บไซต์ หน้านี้จะมีรายวิชาทั้งหมดนะครับ ของเราอยู่ในส่วนของกลุ่มวิชาทหาร คลิกเข้าไปครับ คลิกเข้าไปก็จะมีนนรชั้นปีที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็ห้องสมุดวิชาทหารนะครับ ผมยกตัวอย่างเช่นผม ของชั้นสามเนี่ยผมลงไว้แล้วนะครับ ภาคการศึกษาที่หนึ่งนะครับเข้าไปดู สมมติว่าวิชายุทธวิธีทหารราบประจำหมวดครับ เราจะเข้าไป เพิ่ม ข้อสอบในนี้ก็คลิกเข้าไปข้างในนะครับก็ผมทำเป็นโมเดลแบบนี้ก่อนขั้นต้นนะครับ จากนั้นผมก็มาที่บริเวณที่นี้ครับด้านขวามือเนี่ยจะเห็นรูปรูปเฟืองนะครับฟันเฟืองเนี่ยคลิกเข้าไปครับ เดิมตรงนี้เนี่ยมันอยู่ด้านล่างซ้ายนะครับ ปัจจุบันนี้มันเปลี่ยนใหม่อันนี้นะครับ ล่างซ้ายไม่มีนะครับ ตอนนี้มันอยู่มาอยู่ขวาบนตรงนี้นะครับ คลิกเข้าไปครับ ก็จะขึ้นเป็นแก้ไขการตั้งค่าจนมาถึงเพิ่มเติม เข้ามาที่เพิ่มเติมครับ คลิกเข้าไป นะครับ หน้านี้นะครับ เพิ่มเติมตรงนี้เห็นไหม question bank อยู่นี้ครับ เราคลิกเข้าไปตรงไหนก็ได้คำถามนะฮะสมมติเข้าไปที่คำถาม ขึ้นมาหน้านี้เห็นไหมครับ อันนี้ผมลงไว้เรียบร้อยแล้วของผมในส่วนของ คำถามของ ชั้นปีที่ ชั้นปีที่สามนะครับเทอมหนึ่งนะครับ เราสามารถเข้ามาเพิ่มที่นี่ได้เลยนะครับ ทีนี้วิธีการเพิ่มคำถาม เดี๋ยวผมจะรีวิวให้อีกรอบนึงว่าทำยังไงนะครับ แต่ นี่คือวิธีการเข้ามาเข้ามาเพิ่มคำถาม ข้อสอบในใน e-learning ของแต่ละวิชานะครับ จะใช้วิธีการนำเข้า ก็ได้นะครับเลื่อนมาที่ icon format นะครับ แล้วก็ลากลากไฟล์ ลากไฟล์ที่แปลง แปลงไฟล์เป็นไฟล์ text แล้วนะครับ ซึ่งทุกท่านน่าจะจำได้ เดี๋ยวถ้าใครจำไม่ได้ เดี๋ยวยังไงผมจะทำให้อีกรอบหนึ่งว่าทำยังไงนะครับ นี่คือวิธีการเข้ามาเพิ่ม เข้ามาเพิ่มคำถามใน question bank ของทุกวิชาครับ ทำแบบนี้ครับ ตรงนี้นะครับ